ชีวิต พื้นดิน
เด็กๆหน้าจอครูไปหาหนูหรือยังครับลูก
จากใจ
มาแล้วครู
อ่าไปแล้วนะครับ
อ่าแล้วครู
นักเรียนสามารถเปิดควบคู่ได้เนาะเนื้อหาที่ครูจะสอนในวันนี้ก็คือ
และ ใจ
อยู่ในแบบฝึกของนักเรียนในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเรื่องที่ครูจะสอนในวันนี้นั่นก็คือในเรื่องของการเขียนจดหมายเนาะสื่อความรักแทนใจ เขียนจดหมายไปถึงเธอ นะครับ ก็คือในเรื่องของการเขียนจดหมาย นักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ในระดับของป สี่ การเขียนจดหมาย ซึ่งการเขียนจดหมายนะครับ มันก็จะไล่ตามระดับ ในป สี่ เราเรียนเขียนจดหมายถึงเพื่อนมา แต่ในระดับป ห้า ที่ครูจะสอนในวันนี้นั่นก็คือการเขียนจดหมายส่วนตัวนะครับ ประเภทไหน ประเภทถึงผู้ปกครอง พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ นะครับ ในระดับป ห้า ที่เราจะต้องเขียนนะครับลูก อ่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับลูกเรามาทราบความหมายก่อนว่าจดหมายคืออะไร จดหมายคืออะไรตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับลูกจดหมายก็คือหนังสือนะครับ หนังสือที่ส่งไปมาถึงกัน ระหว่างผู้รับสารกับผู้ส่งสาร แต่ผู้รับสารในที่นี้นะครับลูกผู้ส่งสารก็คือผู้เขียน ผู้รับสารก็คือผู้อ่านใช่ไหมต่างกันกับการสื่อสารนะการพูดอันนั้นทักษะการพูดถ้าทักษะการพูดเนี่ยผู้ส่งสารก็คือผู้พูด ผู้รับสารก็คือผู้ฟัง แต่นี่คือทักษะของการเขียนนะครับ ทักษะของการเขียน ผู้ส่งสารก็คือผู้เขียน ผู้รับสารก็คือผู้อ่านใช่ไหมครับมันจะกลับกันนะ ดังนั้นจดหมายตามพจนานุกรมก็คือหนังสือที่ส่งไปมาถึงกัน ระหว่างผู้เขียนกับผู้อ่านนั่นเอง เนาะนั่นก็คือความหมาย ส่วน จดหมายที่นักเรียนจะต้องเขียนนั่นก็คือจดหมายส่วนตัวนะครับ เรียกว่าจดหมายส่วนตัว เข้าใจคำว่าส่วนตัวใช่ไหมส่วนตัวก็คือเป็นเรื่องความลับหรือว่า เรื่องที่เราอยากอยากจะเล่านะครับ ให้ญาติผู้ใหญ่ ให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายฟังนะครับทำไมมันถึงเป็นส่วนตัวล่ะ เพราะมันอยู่ในซองจดหมายมันเป็นความลับใช่ไหมมันรู้แค่สองคนระหว่างผู้เขียนกับผู้ อ่านเท่านั้นเองใช่ไหมครับลูกเขาก็เลยเรียกว่าจดหมายส่วนตัว ซึ่ง จดหมายส่วนตัวเนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะต้องเขียนนะครับอันนี้ครูเกริ่นไว้ก่อนนะสิ่งที่นักเรียนจะต้องเขียนส่งครูอ่า ที่นักเรียนต้องเขียนส่งครูเนี่ย นักเรียนจะต้องเขียนอะไรนะครับ นักเรียนต้องเขียนอะไรหนึ่งนะครับ ถามนะครับถาม ความสุข ความทุกข์นะครับหรือว่าเรื่องราวต่างๆของผู้ที่เราจะส่งไปถึงนะครับสองเขียนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเรานะครับจะเล่าเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องอยากไปเที่ยวพ่อแม่พาไปเที่ยวแต่อยากเล่าให้ปู่ให้ตาให้ยายฟังเขียนได้เลยก็คือเล่าเรื่องราวต่างๆที่เราอยากจะเขียนนะครับแล้วก็สามถ่ายทอดเหตุการณ์ที่ประสบมาอ่าเหตุการณ์มีอะไรบ้างอ่าเสาร์อาทิตย์ที่แล้วคุณพ่อกับคุณแม่นะครับอันนี้เขียนจดหมายถึงคุณตาคุณยายใช่ไหมอยากเล่าให้คุณตาคุณยายฟังคุณพ่อคุณแม่พาไปเดินห้างพาไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับหรือพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก็สามารถเขียนเล่าเหตุการณ์เนี่ยให้กับผู้ ญาติผู้ใหญ่ที่เราจะส่งถึงเนี่ยได้เลยนี่ก็คือเรื่องราวที่นักเรียนจะต้องเขียนส่งครูในจดหมายส่วนตัวถึงญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนั่นเอง นะครับอ่ะ ลำดับต่อไป เด็กๆได้ยินเสียงครูอยู่ใช่ไหมครับลูก
ได้ยินครับ
สงสัยตรงไหนให้ถามเลยนะต่อไปสิ่งที่นักเรียนจะต้องเขียนส่งครูนะครับอันนี้ครูให้สิบคะแนนเลยนะครับให้สิบคะแนนนะหลักเกณฑ์การได้สิบคะแนนของครูจะต้องทำตามหลักเกณฑ์ของการเขียนจดหมาย หลักมีอย่างไรบ้างข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเลยนะเขียนให้ถูกตามรูปแบบที่ครูจะสอนในลำดับต่อไป เขียนให้ถูกตามรูปแบบ ที่ครูจะสอนต่อไปว่า หลักของการเขียนถึงจดหมายถึงพ่อแม่ผู้ปกครองญาติผู้ใหญ่เนี่ยมันมีรูปแบบการเขียนอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะได้สอนในลำดับต่อไปต่อไปข้อที่สอง ใจความในจดหมายต้องชัดเจนสมบูรณ์ครบถ้วน ในตรงนี้ครูจะกำหนดบรรทัดนะครับบางคนครูให้เขียนโดยครูไม่กำหนดบรรทัดบางคนเขียนมาให้ครูสองบรรทัดซึ่งมันไม่ได้ใจความนะครับ เราไม่ได้สรุปเราไม่ได้สรุปจากเรื่องที่อ่านอันนี้เราเขียนเล่าเรื่องเขียนประสบการณ์จะเขียนมาสองบรรทัดสามบรรทัดเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เนื้อความในจดหมายมันจะไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วนเดี๋ยวครูจะกำหนดบรรทัดในส่วนของเนื้อหาในลำดับต่อไป นะครับข้อที่สาม เลือกใช้กระดาษสำหรับการเขียนจดหมาย กระดาษที่ครูจะให้ใช้ครูให้ใช้สมุดนะครับครูให้ใช้สมุดในแบบฝึกของนักเรียนก็มีแต่ครูไม่ได้ให้ทำลงในแบบฝึกนะครับ
ครับ
ไม่ได้ให้ทำลงในแบบฝึก
ฝากเสื้อไว้บนโต๊ะอ่ะให้พี่โนต
ก็ ในส่วนของ
เออเป็นแบบฝากให้แฟนพี่จ้า
นะครับ ทำไมครูถึงไม่ให้ทำในแบบฝึกเพราะว่ามันมีคะแนนการลบขีดค่านะครับมันมีคะแนนการลบขีดค่าครูจะหักจุดละ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุ ห้า นะครับครูก็เลยกำหนดว่าเออทางที่ดีนักเรียนจะไม่ถูกหักคะแนนก็คือให้นักเรียนทำในสมุดดีกว่านะครับเพราะว่าในแบบฝึกมันมีแค่หน้าเดียวมีแผ่นเดียวถ้าผิดก็คือผิดเลยดังนั้นครูก็เลยให้ทำในสมุดของนักเรียนอ่ะถ้าหน้านี้ลบขีดค่าเยอะก็ไปทำหน้าใหม่แบบนี้เป็นต้นเอาให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนที่จะส่งครูมาครูก็เลยกำหนดให้ใช้กระดาษสมุดในการเขียนเนื้อความ นะครับเนื้อความส่วนซองจดหมายในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เราไม่สามารถส่งจดหมายได้จริงนะครับเราไม่สามารถส่งจดหมายได้จริง ครูก็เลยนะครับจะสอนแค่ทฤษฎีส่วนปฏิบัติครูจะให้เขียนแค่เนื้อความเท่านั้น จ่าหน้าซอง เราจะไม่ได้ทำ นะครับแต่ครูจะสอนไว้เบื้องต้นเป็นทฤษฎีก่อนซองจดหมายที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือซองจดหมายที่สีสุภาพไม่มีลวดลายนะครับสีสุภาพไม่มีลวดลายสีขาวสีชมพูสีฟ้าอะไรก็ตามได้หมดแต่ไม่มีลวดลายเพราะมันจะต้องเหมาะสมกับระดับของบุคคลผู้รับเพราะเราส่งจดหมายไปถึงญาติผู้ใหญ่ใช่ไหมพ่อแม่อ่าหรือว่าปู่ย่าตายายที่เราจะเขียนถึงแบบนี้เป็นต้น ต่อมาข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้าก็คือจะต้องใช้ภาษาให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยนะครับ ถูกต้องอย่างไร มีการเว้นวรรคนะครับการเว้นวรรคเว้นวรรคอย่างไรนะครับเทคนิคของการเว้นวรรคก็คือสมมุติว่านักเรียนเขียนไปหนึ่งประโยคอ่ะ สวัสดีครับคุณตา วันนี้ผมมีประสบการณ์ที่จะมาเล่าให้กับคุณตาฟังครับเนี่ยก็สามารถเว้นวรรคได้อันนี้เราก็ควรดูว่าข้อความที่เราจะเขียนเนี่ยมันจบประโยคหรือไม่ก็ทำการเว้นวรรคเนาะแล้วก็เรียบเรียงประโยคนะครับให้มันสมบูรณ์ใช้คำเชื่อมไม่ว่าจะเป็นคำบุพบทหรือคำสันธานที่ครูได้สอนไปแล้วใช้ให้ถูกต้องกับแก่และนะครับพวกนั้นน่ะ นำมาเชื่อมให้ถูกต้องตามหลักของภาษาไทย ต่อมา แป๊บหนึ่งนะครับลูก ฮัลโหลครับ เอ่อขอโอนได้ไหมครับ โอเคครับครับ อ่ะนะครับต่อมา ข้อที่หกกับข้อที่เจ็ดครูจะสรุปรวมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้จ่าหน้าซองจดหมายแต่สิ่งที่มันจะต้องมีใน เนื้อความของจดหมายในรูปแบบของจดหมายที่เราจะนำใส่ซองจดหมายเนี่ยนะครับหนึ่งจะต้องมีบ้านเลขที่ของนักเรียนนะครับก็คือผู้เขียน ไปหาไว้เลยนะหนึ่งคือบ้านเลขที่สองหมู่ถ้ามีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ว่านักเรียนอยู่หมู่อะไรหมู่เจ็ดหมู่แปดหรือว่าชื่อบ้านอะไรก็ตามที่ทะเบียนบ้านของเราได้กำหนดเอาไว้ นะ ต่อมาสิ่งที่ต้องมีต่อมาก็คือนะครับตำบลขาดไม่ได้เลยนักเรียนอยู่ตำบลไหนนักเรียนก็ต้องใส่ตำบลนั้นนะครับ ต่อมาอำเภอ อยู่อำเภออะไรก็ต้องเขียนอำเภอนั้น ต่อมาจังหวัด อยู่จังหวัดอะไรก็ต้องเขียนจังหวัดนั้น และก็สุดท้ายนะครับ รหัสไปรษณีย์ รหัสไปรษณีย์นะครับ เดี๋ยวครูจะได้อธิบายในลำดับต่อไปว่า รหัสไปรษณีย์มันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันไหมนะครับครูก็จะได้อธิบายในลำดับต่อไป ดังนั้นนี่คือเกณฑ์การได้คะแนนสิบคะแนนของครูในการเขียนจดหมายส่งครู มีใครจะถามอะไรไหมลูก มีใครสงสัยไหมในตรงนี้เกณฑ์การให้คะแนน ไม่มีเนาะะถ้าไม่มีคนถามครูจะผ่านนะครับลูก ถือว่าทุกคนเข้าใจ เป็นชิ้นงานชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่ครูจะสั่งในภาคเรียนนี้ มีไหมมีใครจะถามอะไรไหมครับลูก อ่ะไม่มีครูขอผ่าน แสดงว่าทุกคน
แบบ
ฮะมีไหม
มีครับไอ้นี่ถ้า
อ่ะ
ผมยังทำไม่เสร็จเธอคือไอ้นี่ คือส่ง มีส่งให้แบบจำกัดวันไหมครับ
จำกัดวันไหมนะครับ เดี๋ยวครูจะกำหนดวันให้ก็คืองานของครูทุกงานนั่นแหละลูก ถ้าเราเข้าใจตรงกันเนาะงานของครูจะต้องส่งก่อนสอบนะครับ ก่อนสอบหนึ่งวันก็ได้อ่ะครูกำหนดให้ส่งก่อนสอบ โอเคเนาะงานทุกงานที่ครูสั่งไป งานนี้ก็เช่นกัน แต่นักเรียนไม่ควรค้างไว้นะลูก งานวิชาอื่นก็มี นะครับ งานวิชาอื่นก็มี ถ้าครูสั่งเนี่ยให้รีบทำส่งได้เลย โอเคไหม อ่ะ มีใครจะถามอะไรอีก ถามมาได้เลยลูก ว่า
เอาประมาณ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใคร มีไหม อ่ะถ้าไม่มีครูขอผ่านนะ หรือว่าถ้าใครสงสัยอะไรเดี๋ยวค่อยถามท้ายชั่วโมงก็ได้ หลังจากที่ครูสอนเสร็จ อ่ะลำดับต่อไป
เก้า
อ่ะลำดับต่อไปเรามารู้จักส่วนประกอบของจดหมายนะครับ ส่วนประกอบของจดหมาย แต่ตรงนี้ครูไม่ได้ให้นักเรียนทำนะ ตรงนี้ครูไม่ให้ได้ให้นักเรียนทำแต่ครูจะสอนทฤษฎีก่อน สอนทฤษฎีปกติทั่วไป ตรงนี้ครูไม่ให้เขียนว่า จากที่ครูอธิบายมาเมื่อกี้ซองจดหมายสีสุภาพเป็นอย่างไร เป็นตามที่ครูแชร์หน้าจอให้หนูเลยนะครับ นี่คือซองจดหมายที่สุภาพ เนาะครูนำสีขาวมาให้นักเรียนดู แต่ตามหลักแล้วมันอาจจะมีสีฟ้า สีชมพู สีเหลือง มันมีทุกสีนะครับ ขอแค่ไม่ให้มีลวดลาย บางคนบอกว่าหนูเอาซองผ้าป่ามาเขียนได้ไหมคะ ไม่ได้นะครับลูกไม่ได้นะ ในทางการเขียนจดหมาย เพราะว่าทำไมถึงไม่ได้ล่ะ ถ้าซองผ้าป่ามันจะไม่มีรายละเอียดให้นักเรียนจ่าหน้าซองใช่ไหมอ่ามันจะเป็นขาวล้วนเลย ไม่มีอะไรเขียนบางคนบอกว่ามันไม่มีแต่หนูอยากเขียนหนูเอาปากกาเอาไม้บรรทัดมาลองเขียนได้ไหมไม่ได้เช่นกันนะครับ รูปแบบจะต้องเป็นไปตามที่ครูแชร์หน้าจอให้อยู่ให้หนูอยู่ณตอนนี้ ซึ่งหน้าซองนั้นมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง สิ่งแรกที่ครูวงตรงนี้นะครับ คือชื่อนามสกุลตำบลอำเภอจังหวัดพร้อมรหัสไปรษณีย์ของผู้ส่งนะครับของผู้ส่งผู้ส่งก็คือตัวเรานะครับตัวเรา ตรงนี้มันจะเล็กหน่อยนะครับรายละเอียดผู้ส่งเนี่ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญเท่าเทียมกับผู้รับ เพราะว่าถ้าเราส่งจดหมายไม่ถึงผู้รับบุรุษไปรษณีย์ก็จะตีกลับจดหมายของเราไปตามที่อยู่ที่เรากรอกดังนั้นก็สำคัญได้เช่นกัน ส่วนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับลูกสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือเอาไว้ใส่อะไรลูก
พิมพ์ หาย
สี่เหลี่ยม
ไม่เท่าหมูเออ
สี่เหลี่ยมตรงนี้เอาไว้ใส่อะไรลูกที่ครูวง
ไม่เท่าหมูเขา
นี่สี่เหลี่ยมตรงนี้เอาไว้ใส่อะไรครับลูก
เอาไว้ใส่
ก็แสบไป
เอ่อ
ใส่อะไรนะลูก
สถานที่ค่ะ
ใส่อะไรนะ
สถานที่
ใช่ไหม
อะไรนะลูกครูไม่ได้ยิน
อืม
สถานที่อะค่ะ
ต้องถึงก่อนเจ๊ต้อง
ใช่ไหม
สถานที่อยู่
แต่ หมิงหมิงเสียงดังนะไม่ใช่
อ่ะยังไม่ใช่ลูกยังไม่ใช่อ่ะ
ขาดผิดวิทยุ
ตอบใหม่อีกครั้ง นี่มันมีหนึ่งหนึ่งช่อง
แล้วไอ้นั่นมันอยู่บ้านก็ไม่ได้
หนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องมีห้าช่องเอาไว้ใส่อะไรลูก
รหัสไปรษณีย์ค่ะ
อ่าเอาไว้ใส่รหัสไปรษณีย์นะครับรหัสไปรษณีย์อ่ามันจะขึ้นตรงกับอะไรลูกตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์มันจะขึ้นตรงกับตำบลอำเภอหรือจังหวัดลูก
ฮะ ทำไม อืม
มีใครพอได้ไหมตอบครูได้ไหมลูกรหัสไปรษณีย์รหัสไปรษณีย์หนูจำไว้นะจะขึ้นตรงกับอำเภอนะครับรหัสไปรษณีย์
ดังจริงเลย มันน่าจะทำติดเลยเนาะ
จะขึ้นตรงกับอำเภอ
ว่าอันนี้ทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถ้านักเรียนอยู่อำเภอนะครับคนละอำเภอรหัสไปรษณีย์จะไม่เหมือนกันนะครับลูก
อืม
อ่ารหัสไปรษณีย์จะไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นอำเภอเมืองก็เป็น
อืม
หนึ่ง
อันนี้ก็อาจจะแสบ
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่คือรหัสไปรษณีย์จังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองส่วนคนที่อยู่อำเภออื่นอำเภอวิเศษอำเภอชัยโยรหัสไปรษณีย์ก็จะต่างกันนะครับลูกดูให้ดีนะเวลาเขียนส่งครู
มันยาว หนิง
รหัสไปรษณีย์จะต่างกัน
เดี๋ยว อะไรมือหนูเลย
คนที่อยู่อำเภอไหน
เนี่ยเดี๋ยวลอยกัน
ก็ต้องนำรหัสไปรษณีย์อำเภอนั้นมาเขียนตามที่อยู่ที่อำเภอที่เราอาศัยอยู่
อยู่ล่างเนาะ ในกันส่งแล้วเดี๋ยวเอา ถ่ายไว้ก็ได้อะ
บางคนว่าหนูจะหามาจากไหนคะ ทุกวันนี้หนูเสิร์ชหาใน Google ได้เลย
ของเราเหลือวรปัญญาคนเดียว
พิมพ์ไปว่า รหัสไปรษณีย์จังหวัดอ่างทอง มันก็จะขึ้นมาให้ตามอำเภอเลย
อีซีนมันตาหรือปู่เอามาให้แล้วด้วย
นะครับ สามารถ ค้นหาได้เลยเนาะอันนี้ก็ให้นักเรียนไปเตรียมข้อมูลของตัวเองไว้หลังจากที่ครูสอนเสร็จ
เดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวพี่โทรโทรทวง ที่ไหนที่หนูเขียน
ครูจะให้นักเรียนเขียน โอเค
เอามาแล้ว
ต่อมา ในส่วนของตรงนี้ก็คือ ชื่อและที่อยู่ผู้รับทำไมมันจะต้องมีพื้นที่ให้เขียนมากกว่า ชื่อและที่อยู่ผู้ส่งล่ะ ก็เพราะว่าสิ่งสำคัญเลยที่บุรุษไปรษณีย์จะนำจดหมายของเราไปส่งเนี่ย นะครับ จดหมายของเราไปส่งเนี่ย ให้ถึงมือผู้รับได้นั้น รายละเอียดชื่อและที่อยู่ต้องชัดเจนนะครับ ต้องชัดเจนเขาถึงจะสามารถ นำส่งจดหมายไปถึงมือผู้รับได้ พื้นที่ตรงนี้มันก็เลย ทำมาให้ใหญ่กว่าปกตินั่นเอง เนาะต่อมาอีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็เช่นกัน ในการส่งก็คือตรงนี้นะครับ ที่ครูวงเอาไว้ ก็คือที่ นะครับ ติดดวงตานะครับไปรษณียากร หรือที่เราเรียกว่าอะไรลูก
เรา
ภาษาไทยเรียกว่า ดวงตราไปรษณียากร ใช้คำว่ายานะไม่ใช่อา ดวงตราไปรษณียากร คืออะไรลูก คืออะไรนี่ ที่เราเรียกคำทับศัพท์ เรียกว่าอะไร ที่ครูวงเนี่ย สามบาท สิบบาทห้าสิบบาทเนี่ย เรียกว่าอะไรลูก
ห้องไหน
เรียกว่าอะไรครับ ที่ต้องติด เข้าไปในซองจดหมาย ไม่งั้น
ทำไมมัน
บุรุษไปรษณีย์ก็ไม่ส่งจดหมายให้เรา เรียกว่าอะไรครับลูก
เดี๋ยววันสอบเองเขียนจะ
รูปที่ครูวงน่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรลูก
วันนี้เล่มเรียนสิบข้อไม่เขียน
เรียกว่าอะไรครับ
เดี๋ยวลอกให้กระดาษ
โลได้ยินเสียงครูไหม นักเรียนรู้จักรูปที่ครูวงไหมลูก อันนี้คืออะไรลูก นี่คืออะไร เราเรียกว่าอะไรลูก
เพราะมันไม่ใช่ชื่อ แล้วมันมีข้อมูล
เรียกว่าสแตมป์ป่ะครับ
เออ สแตมป์นะครับ มันคือสแตมป์แต่ภาษาไทยในทางหลักภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรลูก ดวงตราไปรษณียากร เขาเรียกว่า ดวงตราไปรษณียากรหรือสแตมป์นั่นเองเนาะ ดังนั้น ดวงตราไปรษณียากรเนี่ย มันก็มีส่วนสำคัญนะครับสำคัญยังไงอ่ะถ้าเราไม่ติดบุรุษไปรษณีย์จะไม่สามารถนำส่งจดหมายของเราให้ถึงผู้รับได้ และตัวเลขที่เป็นตรงนี้ สามบาทห้าสิบบาทสิบบาทตรงเนี้ย มันเป็นตัวกำหนดระยะทางบางคนว่า
เขาใช่ไหม
หนูจะส่งไปที่จังหวัดเชียงใหม่หนูติดสามบาทได้ไหมนะครับ
แล้วมันมีไว้ที่ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เนี่ยเนี่ย
ก็คือเราจะต้องไปดูว่าแต่ละระยะทางเนี่ยเขากำหนดว่าจะต้องติดสแตมป์
แล้วไอ้ชื่อเนี้ย ห้องเราเลขสุดท้าย
นะครับ
แล้วมันมีปะ
ไว้
มีไม่มีมันมีเล่มหนู
ราคาเท่าไหร่ เราก็ต้องติดตามนั้นนะครับไม่งั้นจดหมายของเราจะไม่ถึงมือผู้
ดูดิมันอยู่ ห้องหา
รับเด็ดขาด
เนี่ยเนี่ย
โอเคเนาะอ่ะสมมุติอ่ะกูจะลองจ่าหน้าซองให้ดู
นะ เอาเนี่ย เอา
ถึงอ่ะ สมมุติครูจะส่งเอกสารส่งจดหมายเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวไป
ไปหาพ่อครูที่จังหวัดอุดรธานีสมมุตินะสมมติว่าครูเป็นนักเรียนและครูจะเขียนไปหาพ่อครูที่จังหวัดอุดรธานีอันดับแรกครูก็จะต้องจ่านะครับจ่าหน้าซองหรือเขียน
และพิมพ์ประพันธ์พันโต
ผู้ นะครับ
ให้
ผู้ส่งก่อนอันดับแรกนั่นก็คือใส่ชื่อคำนำหน้าแป๊บนึง
มีจอนแยกเนี่ยห้องหนูห้องหนึ่ง
นาย ประ
ยังเลยอ่ะ
วิทย์
เอามาให้
พัน
เพราะว่าห้องหนูมันไม่ได้เป็นเล่ม ไม่มัน
ศรี อ่ะ
เดี๋ยวไปถามก่อนคุณอีก
บ้านเลขที่ครูอะไรล่ะครูเช่าห้องอยู่ครูก็ต้องรู้จักบ้านเลขที่ของเรา
แล้วก็เอาเนี่ยมาให้โอโอต้องทำเลขเองมา
บ้านเลขที่ของครูตอนนี้ก็คือยี่สิบสองทับสี่ ถนนอันนี้ครูมีถนนด้วยครูก็ใส่ถนนสามารถใช้ตัวย่อได้ ถนน เทศบาล สี่อ่าโทษที แป๊บนึงนะครับลูก ยี่สิบสอง ทับสี่ ถนนเทศบาลสี่ตำบล บางแก้ว อำเภอ เมือง จังหวัด อ่างทอง รหัสไปรษณีย์ก็คือหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่ะตรงนี้เขาให้ใส่เบอร์โทรด้วยเราก็ต้องใส่ นะครับใส่ให้ครบตามรายละเอียดที่เขาให้เราเขียนอ่ะเบอร์โทร ศูนย์เก้า ศูนย์ จุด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 ไปเรื่อยๆตามเบอร์โทรเรานั่นแหละนะครับเนี่ยเสร็จแล้วต้องกรอกรายละเอียดตามนี้ นะครับรายละเอียดตามนี้สำหรับตัวครูเองที่อยู่ของครูผู้ส่ง ต่อมา คนที่รับก็คือเป็นพ่อของครูอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ใช่ไหม อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
เออไปได้เลยลูกไปเลย
นั่นก็คือ นะครับอ่ะ พ่อของครูชื่ออ่านาย สุขสบายอ่ะพ่อครูชื่อสุขสบายนะครับ นายสุขสบาย
อ่ะให้เขาไป
พัน
แล้วเราเอาเล็บนั่งไว้
ศรี บ้านเลขที่ บ้านครูอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีคืออะไร หนึ่งสามหนึ่งทับหนึ่ง อ่าหมู่มีหมู่ด้วย หมู่เจ็ด อ่ามีชื่อบ้านด้วย ถ้าใส่ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับลูกแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบ้านเลขที่ตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดพร้อมกับรหัสไปรษณีย์ที่ขาดไม่ได้ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยถ้ามันมีเพิ่มก็เขียนเข้ามาให้มันละเอียด บ้านหนองสวรรค์ หนองสวรรค์ ตำบล บ้านม่วง อำเภอ บ้านดุง ต่อมา จังหวัด อุดรธานีรหัสไปรษณีย์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีคืออะไร สี่ หนึ่งหนึ่ง เก้าศูนย์ โอเคนี่คือรูปแบบการจ่าหน้าซองจดหมายทั้งชื่อและที่อยู่ผู้ส่งพร้อมกับชื่อและที่อยู่ผู้รับ อ่ะ ติดสแตมสมมติครูติดสแตมติดดวงตราไปรษณียากรเรียบร้อย เสร็จจ่าหน้าซอง เด็กๆพอเข้าใจไหมครับลูก
มาสอนก็คือชั่วโมงเจ็ดร้อย
ฮัลโหล นักเรียน
เข้าใจครับ
อ่าเข้าใจเนาะอ่า
เข้าใจครับ
ใจครับ
เข้าใจนะครับเผื่อในโอกาสวันข้างหน้าหนูอาจจะได้เขียนจดหมาย ก็ถือว่าครูสอนแล้ว มีใครจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับการจ่าหน้าซองจดหมายไหมครับลูกและก็ส่วนประกอบไหมนะ
ไม่
อ่ะโอเค เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปครูจะเข้าสู่กระบวนการเขียนเนื้อความ ของจดหมาย โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงหน้ามีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหมอย่าเพิ่งไปทำนะครูยังไม่ได้สั่งงานนะลูกครูยังไม่ได้สั่งงานนะอย่าเพิ่งไปทำให้ครูสอนจบก่อนเดี๋ยวค่อยไปลงมือทำ
ครับ ครับผม
มีใครจะสอบถามอะไรครูเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
อ่ะไม่มีกล่าวคำว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วก็ออกจากกลุ่มได้ครับลูก
ขอบคุณครับ
ครับคุณครูขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ